แซ่บๆนำกันเฮา
เฮาถนัดแนวใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะ
อันเดียวกันติ ครัวชัวร์แน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายเตี้ยพาแซ่บค่ะ
มื้อนี้สิพามากินตำข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง เอายายเตี้ยเฮาเจ้าขวดลง
ขวด ขวด ขวด
ขวดกับขวดเลย
โอ้โห ซั่วแซลมอน ใส่ขนมจีน
โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะยายเตี้ยเนาะ
เอาซ้อนไป โอ้
เอา
โอ้ อื่นน้ำลายนำ
เอา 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 เอาซั่วยาย จัดการได้ยาย จัดการก่อนเลย
เจ้าจัดการนำกันนี่ละ พร้อมกันนี่ละ
ใส่มือนะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันนะ โอ้
ข้าวปุ้นอยู่ข้างล่างยาย
ขอให้เจ้ากินก่อน เพราะว่าเจ้าเป็นเจ้าของ
<laughs>
ข้อยมากินนำ
มีกุ้งสองตัวใช่ไหมน้อง กุ้งลายเสือสองตัวอยู่ไสบ่เหลือตัวหนึ่ง
มันหลีมันละ
หลีได้นี่บ่ ดีๆ ดีๆ เอา เอา ลองหากระปุ้นกัน เต้าเข้าไปยาย
นำเข้าไป นำเข้าไป มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินเป็นหมู่กันเด้อ
มาซุ่มกันพี่น้อง
ยายพรบ่มีหมู่ ยายเลยมากินเป็นหมู่
แต่ไง หวาน
บักแตงเมืองนอกคนนี้นะยาย
บ่ ยังมีหนามด้วย
บักแตงญี่ปุ่น
ซั่วข้าวปุ้นยามแลงพี่น้อง
สายบัวนี่กินกับตำก็แซ่บเด้อ
ตำบ่ ตำซั่วแม่นบ่
ตำหยังก็ย่าง เฮาเอามากินกับแล้วมันสิแซ่บ
แซ่บอีหลี ได้ดีพี่น้อง
ข้าวปุ้นเราก็อยู่รวมนะ ข้าวปุ้นเสีย
เจ้าขึ้นมากยาย
โอ้ เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กุ้ง
กินตามถนัดเลย เฮากินถนัดแบบใดกินแบบนั้น
แม่น
ใส่ซ้อนใส่มือก็คือเฮาถนัดแนวใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะ
อันเดียวกันติ ฝนก็ตกเบิดมื้อพี่น้อง เบิดมื้อเบิดเว็นคักๆ ผมว่าพายุเข้านะยายนะ
ยัง เฮาคิดพ้อยามมันแล้งซะ
แม่น <laughs> อ้าว บ่มีฝนซะเนาะ
แม่น อันนี้คือผักชะอมเนี่ยเห็นบ่ ชะอมลอยหนาม ชะอมไร้หนาม เป็นหยังยายเตี้ยคือบ่ได้กินนำครัวชัวร์แน คือจั่งน้ำมอนลาวกินบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ ลาวไปหาหมอ หมอว่าบ่ให้ลาวกินอาหารรสจัด
ลาวไปเฮ็ดผมลาว
ยายพรชัวร์แนเลยชวนยายมากินนำ
มีหมู่พี่น้อง เรียกแต่ว่าเป็นหมู่ มากินซุ่มก่อน
ยามเฮากินหยังเฮาต้องกินนำกัน มีหมู่พี่น้อง มันค่อยแซ่บ
มีหมู่บ่แซ่บแล้ว อยู่คนเดียวแล้ว กุ้งได้ เอามา
เจ้าเอาเลย เอาเลย
แล้วบ่มักเหรอ
มักอยู่ เจ้าเกิดรุ่นข่อย เจ้ากินน้อยกว่าข่อย
กุ้งลายเสือพี่น้อง ลวกแล้วเรียบร้อย ติดตาฉันซะ
ผักชะอมบ่มีหนามก็มีเด้
แม่น
กินง่ายอีก
ไร้หนามเนาะ
ไร้หนามดี ได้ยินแต่หลานว่า ยาย ยาย ว่าซั่น สิซื้อผักชะอมไร้หนามมาให้ปลูกเด้อ ว่าซั่น เอาคือหาเว้าแท้บัดนี้ ว่าซั่น แม่นอีหลี มีอีหลี
มีแต่โดนแล้ว แต่ว่าบ้านเฮาบ่อีหลีก็บ่ค่อยปลูกจั่งซั้นเนาะ บ่ค่อยมีเนาะ มีแต่ปลูกแบบเป็นหนาม
แต่บ้านเฮานี่ปลูกอันเป็นหนามไว้แล้วก็แล้วจั่งซี้นะ เห็นบ่
อยากมาเสียงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นบอกเนาะ
แม่น แต่กี้ถ้าข้อยปลูกนะ เพิ่นให้มีหน่วยเดียวเด้ คืออันนั้นน่ะ
ปลูกขายนี่บ่
แม่นโรงงานเพิ่นสิเอาในเอาเบิดทุกอย่างมาให้จังซี่นะ ขายให้เพิ่นโดยเฉพาะ เพิ่นสิมารับเอาเลย แต่มันเป็นตาอ่อนซ้อนอีหลีหน่วย ขาแขนขาศอกพุ่นเนาะ
มันยาวมันบ่
นี่ละโลด กากซากพุ่นน่ะ
ครับครับ
คันแม่นลูกพาเฮ็ดคลิปแต่น้อยคือสิใหญ่กว่านี้อยู่
มาเฮ็ดตอนเฒ่านี่มันจะ
มาเฮ็ดตอนเฒ่าก็แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บอยู่
ลูกว่าเฮ็ดตอนเฒ่า เป็นพี่ข้าวปุ้นพี่ใหญ่โอ้พี่
ปุ้นอยู่ข้างลุ่ม
เป็นหยังลุ่มนี่ไปน้องเด้อ แซ่บๆนำกันเฮา ลืม
ลืมเม็ดบักกะถินลืมเม็ดบักเกษตรเกลือมันกินแล้วก็ได้โรยน้ำก้นเนาะเนี่ย
กินน้ำก้น เฮ็ดเกษตรพร้อมตัว
เกษตรบ้านเฮาเด้ เกษตรบ้านเฮาล่ะมันก็แซ่บคือกัน
ใส่บัวกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บได้ยายเนาะ
แม่น กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บตำกินก็แซ่บแกงกินก็แซ่บ ใส่บัวนะ แล้วก็ผัดโอ้ยผัดก็แห้งแซ่บ
กุ้ง ย่านแล้วมากินกุ้งน้ำใช่ไหม ไปยังก็มากินกุ้งน้ำ
เออกินเลย ยายย่านนะกุ้ง ย่านหยังเตี้ย ย่านมันเบิด เนี่ย อันนี้ก็กินแกล้มประเภทตำนี่ก็แซ่บ
มันก็ป่นอยู่บ่
ได้
เนาะ มันคือผักกาดหื้น
แม่น คือผักกาดหื้น ผักกาดหื้นอยู่หน้าบ้านน่ะ กินได้แล้วเด้อ ใหญ่แล้ว
แม่นบ่
โอ้ย มื้อเช้านี่หลก หลกมัด มัด
เอาให้ยายเตี้ยอวยพรให้เพิ่น ให้พี่น้องเฮา
แซ่บอยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ชวนมากินนำ
จ้า บ่เป็นหยังจ้า
ยายเตี้ยก็สิว่าให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็บ่เท่าเฮามีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง อยากไปไสมาไสก็แข้งขาบ่ให้ปวดให้เจ็บนะพี่น้องเนาะ บ่เจ็บบ่จน มีสุขภาพแข็งแรง คือยายว่า ให้อยู่ดีกินดี มีความสุข บ่เจ็บบ่จน ไปไสมาไสก็พ้อแต่แนวดีๆ อยู่ไสอยู่ไสก็พ้อแต่ความสุขเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ประเทศเฮา อยู่ประเทศนอก อยู่ สปป.ลาว อยู่ทางใดก็ได้พี่น้อง ครอบครัว แต่ละครอบครัวก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครัวชัวร์แน สวัสดีค่ะ